thaithai คลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
thaithai Mouth to Mouth
thaithai คลับคลับของคนรักเสียงเพลงนะครับเมื่อกี้เปิดไปแล้วสามเพลงใครที่เพิ่งเปิดเข้ามานะฮะอาจจะอยากจะฟังแล้วอยากจะขอเข้ามาเดี๋ยวทวนให้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับลมหายใจไปด้ามขวานนะครับจบไปแล้วนางฟ้าหรือซาตานแล้วก็ฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่าพีเสดิร์ดนั่นเอง
ครับ ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชม
เพราะเพราะล้วนๆเลยสำหรับต้นชั่วโมงแรกสามเพลงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทักทายอยู่กับเราสองคนนะฮะในการในรายการสด thaithai คลับคลับของคนรักเสียงเพลงครับทรูวิชั่นส์ หกสิบสอง 75 PSI True TV ช่อง สามสิบสี่ ติดตามกันได้แบบนี้สดๆร้อนๆทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็ข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงช่วงแรกๆนะครับในช่วงของ thaithai Mouth to Mouth เราก็คอยอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆเลย
ครับพี่แอม
อัปเดตตลอดเวลานะฮะข่าวแรกผ่านมาแล้วทีนี้มาถึงข่าวที่สองที่เกริ่นเอาไว้นะครับ
ครับ
น้องคนนี้ก็น่ารักมาก
คุณใหม่
เคยเรียนปริญญาโทอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ก็ไม่ได้จบนะ <laughs> เรียนด้วยกันเรียนกับใหม่นี่แหละใหม่สุคนธวานะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเธอก็
แล้วครับ
ตอนนั้นช่วงนั้นยังไม่ได้คบคนนี้นะแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคนนี้แต่ว่าสี่ปีแล้วสำหรับ
ครับ
ความรักเป็นนักแข่งด้วยใช่ไหมคุณตรัยเนี่ยที่บอก
ใช่ครับ
นะฮะเป็นนักแข่งเป็นครูสอนขับรถแข่งด้วยนะฮะที่อยู่ในทีมของโตโยต้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เฟนก็มีแฟนเป็นครูเหมือนกันนะ
ครับเป็นครู
เป็นครูสอนโคโยตี้
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่นักแข่ง
เหรอครับไม่ได้ถามครับ
เอาเฮ้ย
<laughs> นะครับผม
ปา
ข่าวข่าวนี้เป็นยังไงฮะ
ไม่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 
ไม่อะไร
ไม่พูดแล้ว
ทำตัวแมนๆหน่อยสิให้สมกับหน้าตาเออเออ
ไม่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 เราไม่สนใจเราไม่เราไม่มีอะไรต่อกันละ
นะฮะ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ พูดถึงเพลงพูดถึงเพลงอยู่
<laughs> เออ
อ่ะ
ข่าวพูดถึงข่าวแล้ว
ก็คุณใหม่สุคนธวา
อ่าทำไมข่าว
เขาดีใจเขาปลื้มใจมากเลยตอนนี้เพราะว่า
เออ
แฟนหนุ่มเขาคือคุณคุณตรัยนี่แหละ ขอคุณใหม่สุคนธวาแต่งงานกลางทางด่วนเลยจ้า
จริงเหรอ
จริงดิ
คือจ่ายตังทางด่วนปุ๊บแล้วก็ เบียดซ้ายปุ๊บขอแต่งงานเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือว่าขับขับไปไม่จ้ะจับมือ
วิ เออจับมือก่อนคุณใหม่ก็บอกว่าเขาจับเขาจับมือก่อนคุณตายจับมือก่อนเออจับมือก่อนใหม่
อะไรอย่างนั้น ฟิลนั้นเหรอ
<laughs> เออเอ้ยจับท้องจับท้อง
ขับขับขับ
สมมติอ่ะสมมติผมเป็นคุณไตอ่ะจับท้องคุณใหม่ตึ๊ก
อ่ะ
อะไรนะ
ลูกเราหลายเดือนแล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดีกว่าทำกันเองนี่งงอ่ะนะฮะ ใหม่จ้ะ
เอ้ยท้องอยู่นี่
อะไรล่ะอ๋อเหรอนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะสำหรับความรักของคู่นี้แล้วก็เป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มี
อันนี้นม ครับ
วี ที อาร์ ด้วยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับฟังจากฝ่ายหญิงดีกว่า
ครับผม ครับ
นะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับใหม่สุคนธวามาอัปเดตความรักของเขาในช่วงนี้กันหน่อยครับ
ครับ
ล่าสุดเมื่อวานค่ะ
อ่ายังไง
ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ก็จริงๆเราก็ขับรถกันอยู่เนี่ยแหละ ก็บนทางด่วน
อืม
รู้สึกอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็มาจับ จับ
จับอะไรคะ
จับ หนูก็ตกใจ เฮ้ย จับอะไรเนี่ย มาจับท้อง
จับทำไมคะ
ก็งงจับท้องทำไมว่าอ้วนหรือเปล่า
อ๋อ
ปีหน้าแต่งงานกันไหม
เฮ้ยเมื่อวานเลย
เมื่อวานนะคะ
บนทางด่วนเหรอคะพี่
หนูก็ตอบแบบ เอ ไอ ว่าแล้วแต่เออ
อ่า
แล้วแต่แล้วแต่ค่ะ ยังไม่รู้
อืมแสดงว่าฝ่ายชายฝ่ายชายขอจริง
เออเหมือนการจับท้องนี่
เขาพูดจริงนะ เพราะว่าพี่ไตเนี่ยคบกันมาสี่ปีไม่เคยพูดแบบนี้ แล้วเราสองคนไม่เคยพูดเรื่องนี้กัน
อืม
นอกจากคุณพ่อคุณแม่ของพี่ไตที่ที่คุณพ่อกับคุณแม่ของพี่ไตเนี่ยอยากให้แต่งงานมีครอบครัวนานแล้ว แต่ว่าแค่ใหม่ยังไม่พร้อมเท่านั้นเอง กับพี่ไตไม่เคยคุย แต่เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่รู้สึกเออสะดุดเขินอายอยู่ เขาพูดจริงดูน้ำตาเขาจะไหลดูอะไรเงี้ย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอเพื่อนเขาค่อนข้างเยอะ แล้วเพื่อนเขามีครอบครัวมีลูกกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะเขาก็เลยรู้สึก
แสดงว่าเมื่อวานที่แบบเอามือจับท้องนี่มันจะแสดงนัยยะอะไรหรือเปล่าคนจะมีลูกหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่มีข่าวไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไร แต่ว่าความรู้สึกคือเขาคงอารมณ์ผู้ชายเนอะหมายความว่าเขาก็อายุเยอะแล้วว่าจะสี่สิบอะเนอะเขาก็คงแบบอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วใหม่อีกแบบน่าจะประมาณสองปีนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอะจะไปคุยกับพ่อใหม่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอคือเขาบอกว่าจะไปขอกับคุณพ่อถ้าคุณพ่อโอเคคือพี่ใหม่โอเคเลยป่ะคะ
ก็ถ้าคุณพ่อโอเคก็น่าจะโอเค แต่ก็ยังแบบเสียดายตังค์อยู่ไงหมายความว่า เพราะว่าก็ต้องโกยเงินให้ครอบครัวเยอะๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่เซ็กซี่รุ่นเราอ่ะมีครอบครัวมีลูกกันไปหมดแล้ว
นั่นไงก็รู้สึกนิดๆเหมือนกันนะว่าเอ้ยเออมีครอบครัวมีลูกกันหมดแล้วเพราะปกติทุกวันนี้ก็ยังไปแบบว่าไปไปไลค์รูปของพี่เป้ยกับกับน้องโปรดอยู่ทุกวันอะไรอย่างงี้ก็เออ ก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังเฉยๆเพราะมีความรู้สึกว่าแล้วแต่แต่เมื่อวานก็พูดไปคำนึงว่าไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่เขาก็แบบจริงจังอะเมื่อวาน
ทางเขาบอกที่เขาขอนี่คืออยากจะแต่งปีนี้หรือปีหน้าหรือยังไงคะ
เขาพูดคำว่าปีหน้าแต่งงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดคำนี้ก็น่าจะเป็นปีหน้านะคะ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะแบบว่าคงคงอยู่กับเพื่อนๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คงอยากมีตามเพื่อนๆอยากแต่งงานอะไรอย่างงี้มั้งคะ
แต่พี่ใหม่ก็พร้อมเกินห้าสิบไหมคะ
ก็พูดไปพูดต่อไปว่า ถ้าคิดว่าหยุดแล้วก็พร้อม
อ่า หยุดแล้วคือหยุดยังไงเจ้าชู้อยู่ไหม
ทุกอย่าง
อ่า
ถ้าคิดว่าหยุดก็พร้อม แต่ถ้าหากว่าไม่หยุดก็ไม่อ่ะ เออหมายถึง
ส่วนตัวเราเท่าที่เห็น
ส่วนตัวใหม่เหรอใหม่คิดว่าเขาหยุดเขาเมื่อวานเขาพูดขึ้นมาว่าเครื่องพี่เจ๊งไปนานแล้ว
เออ
<laughs> เครื่องเจ้าชู้พี่เจ๊งไปนานแล้ว ก็คงอยู่นะคะ เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างเกรงใจแล้วก็ค่อนข้าง ไม่ถึงกับกลัวนะ แต่ว่าก็เกรงใจเยอะอยู่ แล้วก็ให้เกียรติเยอะมาก
สิ
สี่ปีค่ะ
อย่างนี้พี่ใหม่ต้องใช้เวลาพิสูจน์เขาอีกสักพักไหมคะพี่
ก็อีกสักพักหนึ่งเพราะว่าแหมน้องผู้ชายเนาะคือใหม่รับไม่ได้ตรงเรื่องอย่างเดียวคือถ้าเจ้าชู้ก็คือไม่เอาอะอืม
อืม
เป็นไงล่ะ
ครับ
สำหรับข่าวนี้เห็นเห็นแบบเหมือนตั้งใจฟังมากเลยเฟรนชิพ
เจ็บสิเป็นไง เจ้าได้ฟังอยู่
นะฮะ
อ่ามุมมองของพี่
มุมมองของพี่นะครับสำหรับข่าวนี้ก็กับคุณไตรเนี่ยคุณไตรเห็นบอกว่าอายุก็ประมาณจะหกสิบแล้วใช่ไหมอ๋อสี่สิบ
เฮ้ย หกสิบโอ๊ย
ยังหล่อยังเฟี้ยวอยู่เลยนะฮะนี่แหละฮะการดูแลตัวเองเป็นผลดีแบบนี้นะฮะถึงได้มีแฟนเด็กๆได้อยู่
เฮ้ย
เอ้ยไม่รู้นะฮะมุมมองของผมก็คือ
อันนี้คือมุมมองของตัวเองใช่ไหมไม่เป็นเด็กๆใช่ไหม
ใช่เมื่อผู้ชายอายุมากขึ้นก็คงจะอยากมีลูกอยากจะมีครอบครัว
อืม
กันอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามีลูกสี่สิบเนี่ย
ครับผม
ตีไปลูกเกิดมาลูกยี่สิบโอ้โหเราก็ปาไปหกสิบแล้วนะ
สมมติอ่ะสมมติลูกยี่สิบ เออ
ใช่ไหมถ้าลูกเกิดตอนช่วงนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องวางแผนอนาคตได้ดีไม่งั้นลูกก็จะวัยมันก็คงจะต้องห่างกันมาก
อืม
สาวๆก็เหมือนกันก็ต้องวางแผนแต่ว่าคุณไตรเนี่ยเขาเมื่อทุกอย่างมันพร้อมไง
ครับ
อาจจะที่บ้านพร้อมแล้วฐานะทางทางบ้านหรือว่าความมั่นคงในชีวิตพร้อมเนี่ยก็ต้องมองถึงเรื่องของอนาคต
ครับ
และถ้าหากว่าผู้ชายเจอคนที่ใช่เจอคนที่นั่นแล้วเนี่ย คือสี่ปีคบกันสำหรับการแต่งงานก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่นานแล้วนะก็พอสมควรแล้วถ้าทุกอย่างมันพร้อม
ครับ
แล้วก็ขอแต่งงานมันก็เป็นก็โอเคอ่ะ
อืม ครับ
และถ้าทั้งคู่รักกันมันอยู่ได้ตลอดอยู่แล้วเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับผมสี่ปีใช่ไหม
แต่ที่ฮาตรงทำไมต้องจับท้องคือหมายความว่าใหม่แล้วไหน
เอ้ยท้องอยู่นี่
เฮ้ยนึกว่าอ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือคงอยากจะมีลูกแหละ
อืม
เออเราคบกันมานานแล้วเนอะอะไรประมาณนั้นแต่มุมมองของใหม่อ่ะใหม่เขาเหมือนกับ คือทำงานในวงการบันเทิงคนในวงการบันเทิงบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันแต่งงานไปฉันบอกว่ามีแฟนแล้วงานมันจะหายไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
งานมันจะหดไปไหมอะไรไหม
ใช่ถ้าผู้ชายเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองก็จบนะ
อืม
ก็ไม่ไม่ก็คือแบบไม่ต้องซีเรียสไงเอ้า
อย่างนี้เกี่ยวไหมเกี่ยวไหมสมมติว่ากำลังตั้งท้องอยู่เก้าเดือนอย่างเงี้ย
คือคือ
เกี่ยวไหมล่ะ
มันมันเป็นด้วยวัยอ่ะพี่ว่าสังคมมันเห็นก็คือเห็นอยู่แล้ว
เกี่ยวไหมล่ะ อ่ะสมมติงานก็ต้องหดไปเก้ามันจำเป็นไหมไม่เกี่ยวเนาะบางคนแบบดาราบางคนท้องยังเป็นพรีเซนเตอร์อย่างอื่นเออก็ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยว
เอ้าเดี๋ยวก็ไปทำอย่างอื่นได้ ใช่ไม่เกี่ยวจริงๆผู้หญิงก็ถ้ามีถ้าตอนนี้จะสามสิบกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีครอบครัวหรือว่าไม่มีลูกพอมีมากกว่านี้มันก็แก่แล้วอะคิดดูดิไปส่งลูกที่โรงเรียนอย่างเงี้ย
อืม อืม คือพี่แอนกำลังจะบอกว่าให้รีบหาผัวใช่ไหม
อะไรนะอ้าวไม่รู้แล้วแต่คนไงบางคนอยากจะแบบเป็นคุณแม่ยังสาวเลี้ยงลูกสวยๆแล้วก็จูงลูกไปส่งที่โรงเรียนอนุบาลอย่างเงี้ยแล้วแม่ยังสวยอยู่เลยลูกชมว่าแม่สวยก็ผู้หญิงมันก็คงจะดีใจอะถูกไหม
ถูกไหม อืม พี่ทานมียังมีแฟนยัง
นะฮะ ไม่ใช่แบบ คือคืออาโทษนะฮะ
เราจะชวนกันไปหากันดีกว่า
ลูกลูกอยู่อนุบาลสองสามแต่แม่แก่แล้วอะอย่างเงี้ยมันก็อีก
เฮ้ย
feel หนึ่งไง มันก็แล้วแต่จะคิด
คนที่คิดหนักตอนนี้ไม่ใช่ใคร
ทำไมฮะ
พี่โปรดิวเซอร์ของเรานั่นเองฉันจะมีลูกตอน
คือไม่ใช่แค่ produce หรอกข้างล่างดูอยู่อาจจะต้องคิดกันอยู่ <laughs> ว่าถ้าคุณทำงานอยู่นั่นแหละแล้วคุณไม่คิดจะมีแฟนจะไม่มีครอบครัวคุณ
เออ
คุณอาจจะแก่ไปแล้วแต่มันอาจจะหมดหมดแรงเลี้ยงลูกแล้วอ่ะ
อืม อืม
คือมันแก่แล้วอ่ะ
เขาอาจจะมีหลายปัจจัยที่ไม่มีแฟนหนึ่งยังไม่พร้อม
อืม อืม
สองอยากเจอคนดีๆ
ครับ
สามอยากใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นไปก่อน
แล้วถ้าอยู่คนเดียวโสดเนี่ยแล้วตอนแก่ใครจะเลี้ยงคุณก็ต้องคิดด้วย
ก็สี่ก็ไม่มีใครเอาไง
อะไรนะ ไม่คือความสุขแต่ละคนอาจจะมุมมองไม่เหมือนกันนะฮะก็เชื่ออย่างนั้นแต่สำหรับของใหม่
หาอะไร เออ
ใหม่สุคนธวากับคุณไตรเนี่ย
ครับ
คือทั้งคู่ถ้าหากว่ามันโอเคแล้วเนี่ยเขาก็จะแต่งงานมันก็เป็นเรื่องที่ดี
ก็ดีโอเค
นะใหม่ก็ไม่ใช่วัยรุ่นแบบนั่นแล้วก็คือคือคือวัย
รุ่นเดียวกับพี่ปะพี่แอมมะ
รุ่นน้องพี่ก็น่าจะเกือบเกือบสามสิบแล้วหรือเปล่า
รุ่นน้องพี่ เฮ้ยพี่แอมสามสิบแล้วเหรอ
น่าประมาณนั้น พี่สามสิบสามแล้ว
เฮ้ย
ใช่นะฮะ
หน้าเด็กอยู่เลยอ่ะ
นะฮะ ทำไมอ่ะก็ดูแลตัวเองอ่ะอ่า นะครับนั่นแหละ
ครับ
ผู้ชายเนี่ย อายุมากไม่เป็นไรไงก็ยังยังได้อยู่วัยประมาณนี้นะฮะ
หมายความว่าไงได้อยู่คืออะไร
ยังหมายความว่าถ้าคือผู้ชายจะแก่ช้าผู้หญิงใช่ไหมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ายกเว้นบางคนที่แบบเฮ้ยวันนั้นผมไปงานแบบสวัสดีครับเอ้าเพื่อนเรานี่หว่า ตกใจไม่ได้เจอกันหลายปีเอ้าเพื่อนเรานี่หว่าทำไมอ้วนจังวะ
แล้วทำไมไม่ดูให้ดีจากก่อนล่ะใช่ไหม
ก็โหไม่ได้เจอเป็นสิบปี
มันต้องมีเขาหน่อยไหมล่ะ
ไม่ได้เจอเป็นสิบปีอ้วนอะไรอย่างนี้แล้วแบบปล่อยตัวเองขนาดนั้นเนี่ยเราสวัสดีไปแล้ว
หรือว่า แล้วทำไมไม่ดูให้ดีก่อน
เอาเฮ้ยเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยตกใจแต่ผู้หญิงก็เหมือนกันถ้าผู้หญิงดูแลตัวเองก็ยังสวยอยู่สามสิบห้าก็ยังสวยอยู่เลยสี่สิบก็ยังสวยสวยตามวัย
ครับ อืม ครับผม
นะครับ
ครับ
อย่างเฟรนชิพเนี่ย
เฮ้ยพี่
ให้ทายเอาครับว่าอายุเท่าไหร่
อืม
สี่สิบแล้วนะครับอ๋อไม่ถึงนะฮะ
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย
พอแล้วไปฟังเพลงครับ
ไปไม่ถูกเลยอ่ะช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้ามีข่าวไอ้นี่ของคุณหนิงปณิตา
สามเพลง พี่หนิงกับไฮโซน้ำหวาน
ไฮโซน้ำหวานเขาบอกว่ายืดเยื้อมาก
อืม
แล้วจะดูกันว่าเนี่ย มันจะไปอีกนานแค่ไหน
ช่วงหน้าเป็น วี ดี อาร์ ของไฮโซน้ำหวานออกมาพูดเองด้วยนะครับถึงเรื่องนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ฟังน้ำหวานเท่าไหร่พี่คุณน้ำหวานเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองมาดู
อ่ะน้ำหวานมาพูดเหรอช่วงหน้าเหรอ ใช่ใช่ฟังแต่มุมมองของคุณหนิงพี่หนิงเนาะ
ใช่ครับผม
อืม